เกลียดเมื่อแรกเจอ จองเวรจองกรรมจนถึงชาติสุดท้าย เมื่อพระเทวทัตถึงกับต้องจองเวรพระพุทธเจ้าทุกภพทุกชาติที่เจอกัน ความแค้นข้ามภพข้ามชาติเริ่มต้นมาจากไหน อะไรคือสาเหตุของเรื่องนี้ รับชมได้ในพระเทวทัตต้นเหตุแห่งการจองเวรได้เลยค่ะ ในกาลนั้นพระพุทธเจ้าและพระเทวทัตทั้งคู่เป็นพ่อค้าเร่ชื่อเสรีวะ ชื่อเหมือนกันด้วยนะคะ ต่างกันคือเสรีวะคนหนึ่งซื่อสัตย์ เสรีวะคนหนึ่งขี้โกง ไปค้าขายด้วยกันที่เมืองอริฏฐปุรนคร ต่อไปนี้จะเรียกพระเทวทัตในอดีตว่าเสรีวะขี้โกง ส่วนพระพุทธเจ้าในอดีตขอเรียกว่าเสรีวะซื่อสัตย์นะคะ เสรีวะขี้โกงไปเจอเศรษฐีคนหนึ่ง เป็นเศรษฐีตกยาก เคยรวยแล้วกลับมาจน เอาของเก่ามาขายคือถาดทองคำ ซึ่งเป็นถาดทองคำที่เป็นของตกทอดมา แต่ด้วยความเก่าเก็บถาดจึงหมองเขอะๆดำๆดูไม่ออกว่าเป็นทอง พ่อหนุ่ม พอจะมีอะไรแลกถาดเก่าๆใบนี้ได้บ้าง เสรีวะขี้โกงได้รับมาแล้วรู้ได้ทันทีว่านี่คือทองคำ เพราะมันหนัก ทองคำหนักกว่าน้ำถึง 19 เท่า หนักกว่าเหล็ก หนักกว่าตะกั่ว หนักกว่าโลหะอื่นทั้งนั้น พอแอบเอาเข็มขูดดู ก็เห็นประกายทองจึงมั่นใจว่าเป็นทองคำแน่นอน แต่อยากได้กำไรเยอะๆ อยากกดราคาจึงบอกว่า
โอ้ยถาดกะโหลกกะลาอะไรเนี่ยไม่มีค่าเลย
แล้วยื่นถาดคืนคิดว่าอีกสักพักค่อยแกล้งทำเป็นรับซื้อ
เอางี้ละกัน ฉันไปแลกเจ้าอื่นก่อน เหลืออะไรเดี๋ยวฉันกลับมาดูอีกที แล้วค่อยว่ากัน
หลังจากเสรีวะขี้โกงไป เสรีวะซื่อสัตย์ก็มาถึง ยายหลานก็รีบนำถาดมาแลกของเสรีวะซื่อสัตย์ เสรีวะซื่อสัตย์รู้ทันทีว่าเป็นถาดทองคำจึงบอกไปตรงๆว่า
โอ้ยาย นี่เป็นถาดทองคำเชียวนะ ของทั้งหมดที่ฉันเอามายังมีค่าไม่พอจะแลกถาดของยายเลย
อ้าว ไหนพ่อหนุ่มคนเมื่อกี้บอกเป็นของปลอมไง
ก็นะ ฉันมีของติดตัวมาเท่านี้แหละ ฉันให้ยายหมดเลย เหลือไว้แค่ตาชั่งก็พอ ยายจะเอาไหม
มีของทั้งหมดก็เอามาเถิด ได้แค่นั้นก็ดีใจมากแล้ว เสรีวะซื่อสัตย์จึงยกของที่มีทั้งหมดให้กับยายหลาน แล้วเอาถาดทองคำกลับไป พอเสรีวะขี้โกงย้อนกลับมา จะมาแลกถาดก็รู้ว่ายายหลานแลกของไปแล้ว ไอ้ขี้โกง คิดจะโกดราคาคนแก่อย่างฉัน แค่นี้มันเลวจริงๆ ดีนะพ่อหนุ่มคนนั้นซื่อสัตย์ ฉันยังพอมีบุญอยู่บ้าง แทนที่จะอายตัวเองว่าโลภมากลาภหาย แต่กลับโกรธพ่อค้าเสรีวะคนซื่อสัตย์ที่มาเอาลาภของตนเองไป จึงวิ่งไล่ตามไปถึงแม่น้ำ พ่อค้าเสรีวะซื่อสัตย์ข้ามแม่น้ำไปแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้ กลับมา ถาดนั้นเป็นของฉัน ฉันเจอก่อนกลับมา ไม่ต้องหยุดไปต่อเลย
ตามไม่ทันก็แค้นมากที่ขาดลาภก้อนใหญ่ไป จึงคว้าเอาฝุ่นผงดินริมแม่น้ำขว้างตามไป
ฉันขอตามจองเวรแกไปทุกภพทุกชาติให้เท่ากับจำนวนเม็ดฝุ่นในกำมือของฉัน
แล้วก็ขาดใจตายที่ตรงนั้น สมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีคำว่าสโตรกแต่ว่าอาการแบบนี้น่าจะใช่เนาะเพราะว่าเวลาเราโกรธมากๆหัวใจเต้นแรงความดันสูงก็ทำให้เส้นเลือดในสมองแตกได้นะคะแต่เป็นเพียงแค่สมมุติฐานนะคะหรือเพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ และนี่ก็คือสาเหตุที่พระเทวทัตจองเวรจองกรรมพระพุทธเจ้าทุกภพทุกชาติไปจนชาติสุดท้ายเลยค่ะจนกระทั่ง ถูกธรณีสูบนั่นเองนะคะซึ่งจุดเริ่มต้นก็มาจากความละโมบโลภมากเนี่ยแหละค่ะอยากได้ของเขาอยากได้กำไรเยอะๆจนทำให้การ ทำการค้าผิดวิธี ก็มีความคาดหวังนะคะหวังสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น ก็โกรธก็เป็นทุกข์พอโกรธก็ผูกโกรธผูกเวรนะคะจนเป็นเหตุให้ผิดพลาดเสียหายมากๆในสังสารวัฏค่ะ แต่ทุกท่านรู้ไหมคะว่าเรามีเกราะป้องกันตนเองจากเหตุการณ์แบบนี้อยู่ซึ่งก็คือสตินั่นเองค่ะ สมมุติว่าเราโกรธมากๆแล้วเรามีสตินะคะรู้เท่าทันอารมณ์โกรธสัมปชัญญะจะตามมาจัดการกับอารมณ์โกรธนั้นได้อารมณ์โกรธก็จะเบาบางลงจนเราไม่ไปทำกรรมชั่วทั้งต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่นค่ะ สติสัมปชัญญะจึงเป็นธรรมที่มีอุปการะมากนั่นเองค่ะ